Of things we know.
EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคูล เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life 2 BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ EditMeis Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux rate 7-9 เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ID Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้อง MARU SHOP ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox แบบ Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็มีโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Blox Fruits มาแจกเนาะก็เป็นโค้ด EXP คูณ2นะครับผม 40 นาที ก็คือโค้ดนี้นะครับผม Shutdown Fix นี่นะครับ ปราบเขาให้นี่นะครับผม 40 นาทีนี่ครับ ก็เยอะมากๆเลยนะ ก็ในช่วงนี้นะครับผมก็อยู่ในช่วงเบคอนน้อยผจญภัยนะ แกล้งคนแล้วก็เป EXP คูณ2นะครับผม จะไปไหน อย่าบอกนะว่าขโมยเรือเราเนี่ย นั่น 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 no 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 ไม่ให้ <laughs> มาปุ๊บจะขโมยเรือเราเลย ไม่ให้ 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 จะเอาไปไหน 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 เดี๋ยวเราจะซื้อเรือใหม่ เป็นเรือฟรี เราไม่ให้นายหรอก ใครดูนะ นายจะขโมยเรือเราไปไหน นี่ เอาไปเลยเรือนี้ เราให้ <laughs> จะไปไหน จะไปไหนก็บอก โอเค ไม่แกล้ง ไม่แกล้ง โอ้โอ้โอ้ เอาบินไปเองเลย <laughs> มานี่ เดี๋ยวซื้อให้ก็ได้ โอ้งอนเนี่ยครับผม <laughs> มาเดี๋ยวเราไปเปย์คูณ2ให้เขากันดีกว่านะครับผม โอ้โห แย่นิดเดียวนะครับผมทำงอนบินหนีนะครับ ชึบ <laughs> ตอนแรกจะขโมยเรือซื้อเรือเด็กให้บินหนีเลยนะครับ ไป ไม่แกล้งนะ โอ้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 เดี๋ยวไปเปย์ EXP ให้นะครับผม อยู่ตรงไหนเนี่ย ก็เขามีผลควันด้วยนะครับ หรือว่าเขาจะบินมาฟาร์มที่นี่นะ เฮ้ย มีผลควัน2คนเลย แจ๋วเลย แจ๋วเลย ไปแกล้งเอาสักคนหนึ่งดีกว่านะครับ เมื่อกี้คนไหนนะ ชึบ เฮ้ เฮ้ คนนี้ปะ เอ้า จบ <laughs> อุ้ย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  มาปุ๊บเขาก็ยิงเราอ๋อผู้ใช้ผลไฟเหรอ ผู้ใช้ผลไฟเหรอ นายคือผู้ใช้พลังผลไฟเหรอ นี่เนี่ย <laughs> จะไปไหน จะไปไหน นี่เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> บินหนีไปละบินหนีเอ้า <laughs> ขโมยเรือ ขับไม่จอดด้วย โอเคโอเคครับผมเมื่อกี้งอนเราใช่ไหมอ่ะเราไป EXP คูณ2ให้แล้วกัน1ชั่วโมงนี่ครับผม คนนี้นะครับ กิฟ โอเค ไปให้ละ เรากลับเกาะเดิมของเราดีกว่าท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะเซฟจุดเกิดไว้ที่เกาะบาร์กี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะย้ายเซิร์ฟนะครับก็เปไปให้แล้วคนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟกัน โอเคก็ตอนนี้นะครับผมย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเห็นคนฟาร์มอยู่พอดีเลยนี่ครับผม โอ้ใช้ผลบาร์กี้ด้วยน่าจะฟาร์มง่ายนะ ใช้ผลบาร์กี้กับสายหมัดนะครับ งอ <laughs> อะไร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  <laughs> โอ้นักรบชุดเกราะละนักรบชุดเกราะนะครับ ช่วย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเถื่อนแท้เถื่อนแท้ ไปเดี๋ยวเราแจก EXP คูณ2ให้เขากันดีกว่านะครับผม Shadow นะ The Shadow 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 8 นะครับผมคลิปไป คนที่2เรียบร้อย โอเค ก็เดี๋ยวเราย้ายเกาะกันดีกว่านะครับผมสู้ๆนะสู้ๆนะไม่แกล้งละ <laughs> จู้ๆนะจู้ๆนะข้างหลังมีคนฟาร์มป่ะนะ เดี๋ยวเราไปดูเกาะข้างๆกันดีกว่านะครับเกาะทะเลทรายนะครับ ชึบ เกาะนี้ไม่มีคนเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับ โอเคก็ตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ก็เห็นมีคนฟาร์มอยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนู้นก็มีคนขับเรือน้อยๆอยู่ โอ้จะขับเรือน้อยไปไหน ก็เป็นโจรสลัดด้วยนะครับ เป็นโจรสลัดด้วยนะครับ โอ้ย ใช้ดาบฟาร์มด้วย <laughs> สายดาบท่านผู้ชมสายดาบนะครับ งอ อยากจะเปย์จริง โอ้ ใช้ดาบฟาร์มด้วยท่านผู้ชม <laughs> ใช้ดาบฟาร์มด้วยนี่ครับผม แกล้งดีไหมแกล้งเขาดีไหมครับ แกล้งเขาดีไหม อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวไป EXP คูณ2ให้ก่อนระแวงระแวงระแวง ชื่ออะไรนะ โอเคไม่ต้องระแวงเรามาดี เอาไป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  EXP คูณ2ให้ <laughs> ไม่แกล้งไม่แกล้งนะครับ เรามาดีเรามาดีระแวงไม่กล้าฟาร์มเลยนะครับ จะฟาร์มไม่ฟาร์ม จะฟาร์มไม่ฟาร์มจะฟาร์มไม่ฟาร์ม <laughs> จะฟาร์มไม่ฟาร์มไม่ฟาร์ม <laughs> คนนี้ก็มีฮาคิโอ้ ทำไมเด็กตรงนี้มันเยอะจังนะผู้ชม เด็กอย่างเยอะเลยครับ โอ้คนนี้ก็ใช้ดาบฟาร์มคนนู้นก็ใช้ดาบฟาร์ม โอ้แต่คนนู้นมีฮาคิอะครับเดี๋ยวเราไป EXP คูณ2คนนี้ด้วยดีกว่านะครับ กรึบ คลิป คนไหนนะ คนไหนนะ ชื่อคนนี้ ไม่เห็นชื่อเขานะ เนี่ย GUI back GUI กิฟ GUI อ่ะอดเลย ไม่ได้ EXP คูณ2จากเราเลยครับผม ไม่มีชื่อเขาอ่ะผมหาชื่อเขาไม่เจอ GUI ดูอีกทีเนี่ยเพื่อความมั่นใจ เฮ้ย level up ไม่มีชื่อของคนนี้นะครับเสียดายมากเลยอ่ะ อดแจกเลยนะครับ สายดาบ2คนเลยนะผู้ชม สายดาบ2คนเลยนะครับคอยดูนะ ไม่ไหวแล้ว ฟาร์มอยู่แล้วดาบหายนะครับ ฟาร์มอยู่แล้วดาบหายคอยดูนะ คนนี้แล้วกันให้คนนี้แล้วกันนะครับผม ใช่ไหม ฟันอยู่แล้วดาบหาย <laughs> ฟันอยู่แล้วดาบหาย ดาบหายดาบหายดาบหายไปไหน ดาบหายไปไหน โอ้ ได้ไปแล้วโยรุนี่ครับผม <laughs> คนนี้ผมแจกอะไรเขาไม่ได้อะครับ คนนี้ผมแจกให้เขาไม่ได้อะ EXP คูณ2ก็แจกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่เจอชื่อเขานะครับ อ่ะ เจอแล้วนะครับผม เจอแล้ว เจอแล้ว กิฟให้หน่อยแล้วกันเนาะ นานๆที่จะเจอคนเยอะๆ เอ้า Robux หมด โอ้ เปให้คนนี้ไป Robux หมดเลยท่านผู้ชม ผมเปดาบให้คนนี้ไป Robux หมดนะฮะ เดี๋ยวผมไปเติม EXP คูณ2ให้คนนี้บ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึงเนี่ย ผมอยากจะเปดาบโยรุให้คนนี้บ้างนะครับ แต่งบหมดนะครับ เดี๋ยวเป EXP คูณ2ให้เขาแล้วกันนะครับ ชื่อเข้ามาละ ชื่อเข้ามาละ โอเค จัดไปอีกหนึ่งคน <laughs> จัดไปอีกหนึ่งคนนะครับผม โอเค ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนอะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ โอ๊ย ไม่ได้ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นใครวิ่งผ่านหน้าเรามาคนหนึ่ง นี่ เดี๋ยวจะไปคูณ2ให้คนนี้ด้วยนะครับ โอ้ยโดนตี โอ้ยโดนตี โดนตี โดนตีนะ ไหนๆก็เปแล้วเปให้ครบนะครับผม โอนี่ โอนี่ชื่อ โอ้โห ชึบ <laughs> จะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน <laughs> โอเค ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปเปโยรุแกล้งคนนะครับผม แจกโค้ดแล้วก็แจก EXP คูณ2เนอะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องเราเนอะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.